ครับผมลุงศักดิ์ครับ วันนี้จะมาพูดถึง ทักษิณและ DNA ภาวะผู้นำกับการเลือกปฏิบัติ วันนั้นที่คุณทักษิณบอกว่าจะกลับ แล้วคุณชูวิทย์ก็ได้โพสต์บอกว่าทักษิณคงไม่กลับแน่ๆเลย เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็โพสต์ออกมาบอกว่าเพ้อเจ้อคำนั้นมันก็แสดงออกถึงวุฒิภาวะออกสั้นๆ มันสะท้อนถึงวิธีคิดที่ไม่ดีเลย แต่ไอ้พวกอวยมันก็จะบอกว่าเจ๋ง เด็ดมากแม่ มันแสดงถึงความหยิ่งผยองความฮึกเหิมถึงสิ่งที่ตัวเองมีการต่อรองที่เหนือกว่า อยู่ในภาวะที่เหนือกว่าคนอื่น มันจะมองไม่เห็นหัวคนอื่น คุณน่ะเห็นคนที่ไม่ใช่คน คนเห็นคนอื่น คนตัวเล็กๆตัวน้อยเนี่ย เป็นคนที่เขาอะขอโอกาสจากคุณ คุณก็เลยเหยียดทุกๆคน ความคิด DNA ของคุณทักษิณมันมาแบบนี้ แล้ววิธีคิดแบบนี้ไง มันถึงตบัดสัตว์ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะคุณคิดว่าคุณโกหกตบัดสัตว์เข้าไปเปลี่ยนเรื่องใหม่ก็ได้ เดี๋ยวประชาชนพวกนี้มันก็คิดอะไรไม่ทันเราหรอก เดี๋ยวมันก็ยอม เอานโยบายอะไรต่างๆ เอาเงินอุดปากเดี๋ยวมันก็ยอม คุณคิดอย่างนี้ แล้วไอ้พวกโอยมันก็ตามกันอวย ไอ้พวกอวยนี่มันก็ไม่ใช่ใครไม่ใช่ไหนมันก็เป็นคนที่มันมีสัดส่วนในการได้ประโยชน์จากพวกคุณ เป็นการจัดตั้งบ้างอะไรบ้าง ไอ้คนที่เขาจริงใจมันก็มี เรียกว่าการคอยตาม คุณจะมาอ้างว่าเขาดุเดือดก้าวร้าวเกินเหตุมันไม่ได้ เพราะว่าคุณน่ะจะมาอยู่ในภาวะ ของผู้นำประเทศ แล้วก็พรรคการเมืองที่จะมาอาสามาเป็นรัฐบาล คุณจะต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ ไอ้การก้าวร้าวนั้นน่ะ มันจะซึมซับเข้าไปแล้วมันจะ ไปสู่การเลือกปฏิบัติ เพราะว่าคุณก้าวร้าว คุณก็จะใครที่มันมีความคิดเห็นตรงกันข้ามกับเรา เราก็จะไม่สนใจมัน ใครที่เอออห่อหมกกับเรา ใครที่อวยเรา เราก็จะดีกับเขา เหมือนกับเสื้อแดงที่ไปที่หน้าพรรคคุณนั่นแหละ เสื้อแดงที่ไปน่ะ เขาเป็นคนที่ไปต่อสู้เพื่อพวกคุณ ถึงเขาจะมีเอาไปเลือกพรรคอื่นบ้างอะไรบ้าง แต่มันคือประชาชน ประชาชนที่เคยเสี่ยงชีวิต เพื่อคุณ เพื่อพ่อคุณบอกว่าเสียงปืนแตกแล้วจะมา นั่นแหละ เขารักเขาเป็นห่วงพ่อคุณ ถึงตอนนี้เขาจะไปเลือกพรรคอื่น หรือเขาไม่ได้เลือกพรรคคุณ แต่ก็คือคนที่เคยช่วยชีวิต เคยช่วย ครอบครัวคุณ คุณอย่าลืมสิ ผู้นำแล้วไม่เข้าใจ อารมณ์ความรู้สึกของประชาชนแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันบริหารประเทศไม่ได้หรอก คุณก็ได้แต่เอาเงินฟาดหัวเขาอย่างเดียว ทำได้แค่นั้น เศรษฐกิจแล้วก็เศรษฐกิจ แต่เชิงโครงสร้างเชิง มิติลึกเชิงสังคม คุณไม่เข้าใจ คุณก็เอาเศรษฐกิจมาฟาดหัวเขาอย่างเดียว ใครที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ คุณก็บอกว่า แดงปลอม ไอ้พวกนี้มันเป็นฝ่ายตรงข้าม แบบนี้หมดเลย สิ่งที่คุณกำลังเป็น มันจะเป็นความรู้สึกของผู้ปกครอง แล้วประชาชนที่ถูกคุณปกครอง เขาถ้าเขารู้สึกว่าเป็นผู้ที่ถูกปกครอง แล้วคุณคือผู้ปกครอง ช่องว่างมันจะเกิดขึ้น ทำให้ความคิดเห็นต่างๆเนี่ยคุณก็จะไม่ได้เห็นหัวเขาเลย คุณก็กลายเป็นไอ้ ลุงตู่อีกคนนึง ซึ่งคุณต่อว่าเขาแต่พวกคุณเนี่ย DNA ของคุณเนี่ยเป็นแบบนั้นหมด ภูมิธรรมก็เป็น คนที่มาต่อว่าคุณว่าตบัดสัตว์คุณก็บอกว่าแดงปลอมไอ้พรรคส้มแม่งอยู่เบื้องหลังอะไรแบบเนี้ย คุณไม่มองเลยว่าคนคนนี้เคยต่อสู้เพื่อพวกคุณหรือเปล่า มันจะเป็นสีอื่นจะเลือกพรรคอื่นไปแล้วแต่มันยังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเขาเคยช่วยคุณหรือเปล่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า เอาเหตุผลความเป็นจริง แล้วช่องว่างของผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครองมันจะห่างมากขึ้นมากขึ้นถ้าคุณไม่เข้าใจถึงความสลับซับซ้อนของปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจอย่างเดียวมันเป็นวิกฤตศรัทธาแล้ววิกฤตศรัทธามันไม่ใช่แค่พรรคคุณมันแปะเป็นต่อระบบการเมืองระบบความยุติธรรมของประเทศทั้งหมดพ่อคุณกลับมาเนี่ยก็ขโมยความยุติธรรมจากประชาชนไปต่อหน้าต่อตาคำสบถสั้นๆคำสบถสั้นๆคำเดียวของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเพ้อเจ้อหรือเทวดาเนี่ยมันส่งผลกว้างไกลถึงทัศนคติของผู้นำที่อันตรายมากๆมันจะเป็นอันตรายแบบว่าไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือคนแสดงออกที่เรารับสารรับข้อมูลมาเนี่ยอะไรที่มันไม่ตรงใจที่เราต้องการน่ะเราจะไม่ชอบเราจะเกลียด เราจะชอบแต่คนที่ อวยเราแบบเนี้ยนี่แหละคือทัศนคติที่แย่ทันทีที่มีรัฐบาลผสมและนโยบายที่บอกว่าจะทำ1 2 3 4เนี่ยหลายประเด็นเนี่ยก็ยังเหมือนเป็นนโยบายลอยๆยังไม่รู้ความหมายเลยว่ามันคืออะไรและจะทำได้ยังไงจะทำยังไงมันเอาเงินมาจากไหนแล้วมันจะมีผลอย่างที่คุณว่าหรือไม่แล้วก็การแถลงนโยบายของคุณเศรษฐา ทวีสินเนี่ยถ้าเป็นนโยบายเนี่ยมันจะต้องบอกว่าที่มาที่ไปของ งบประมาณด้วยว่าจะมาสู่นโยบายนี้ได้ยังไงทุกวันนี้คนข้างนอกเนี่ยมีความรู้ลึกซึ้งกว้างขวาง กว่าคนในคณะรัฐมนตรีที่มีโผออกมาเนี่ยหลายคนนะ อย่าดูแคลนเขาถ้าเกิดเขามีการ แนะนำมีการติอะไรออกเข้าไปเนี่ยคุณก็จะใช้ วิสัยทัศน์แบบเพ้อเจ้อแบบเทวดาของคุณเนี่ยใส่กับคนที่เขาแนะนำ แล้วสิ่งที่เห็นแล้วก็รับรู้ได้เลยเนี่ยไอ้โผครม.ที่ออกมาเนี่ย 70% เนี่ยเป็นคนหน้าเก่าและไอ้แต่ละคนหน้าเก่านั่นน่ะก็บริหารประเทศให้ย่ำแย่มา9 ปีจนทุกวันนี้ แล้วจะตั้งความหวังกับไอ้พวกนี้ได้ยังไง ยกตัวอย่างนโยบาย เงินดิจิตอล 10,000 บาท เอาเงินมาจากไหน แล้วคุณก็บอกว่ามันเป็นเงินนอกงบประมาณแล้วคุณบอกว่าเงินดิจิตอล 10,000 บาทเป็นนโยบายธงของคุณ แต่รายละเอียดในการที่จะบอกว่าทำยังไงอะไรยังไงไม่มีคุณมีแต่บอกว่า ใช้รัศมี4 กิโล ภายใน6 เดือน แล้วไอ้รัศมี4 กิโลนั่นน่ะ แม่งก็ไม่ได้คิดแบบจากการรีเสิร์ชดูข้อมูลจริงๆมึงฝันเอาเพราะอะไรเพราะว่าไอ้พวกที่มันอยู่ตามชานเมืองเนี่ย4 กิโลแม่งก็ยังเป็นป่าอยู่แล้วมึงจะไปซื้อต้นกับป่ากล้วยกับป่ายางไงวะ นี่ไง แล้วคุยบอกว่าเป็นนโยบายธงซะกับว่าแม่งตีขุมไปมั่วๆ แล้วแทนที่จะออกนโยบายมาแล้วก็อธิบายให้มันเร็วๆเพราะว่าถ้าเกิดวางแผนมาก่อนแต่นี่ไม่มีนโยบายมึงยังไม่มีหาเลยจนที่ไอ้คอลเซ็นเตอร์ไม่ออกมาดักเรียบร้อยแล้วเอา แอปปลอมอะไรปลอมมาให้คนโหลดไปคนไปโหลดเสียเงินไป ทั่วประเทศน่ะร่วม200 ล้านแล้ว มึงเพิ่งจะออกมาพอเขามีข่าวออกมาก็เลยบอกว่าอ๋ออย่าเพิ่งโหลดนะยังไม่มีแอปนี้เราจะใช้ได้อยู่ตอนเดือนเมษายนนู่นเราจะโอนเงินเข้าตรงสู่ประชาชนเลยอ้าว มึงไม่บอกแต่ทีแรก นี่ไงไม่ได้วางแผนอะไรเลยคิดแต่แผนที่จะไปจับขั้วจับดิวจับมืออะไรกันอย่างนั้นข้ามขั้ว แล้วนักเศรษฐศาสตร์ก็มีคำถามมาบอกว่า ดูจากงบประมาณต่างๆและทิศทางเนี่ย มันไม่มีเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้นในทันทีแล้วมึงเสือกจะให้เขาให้ในทันทีในทีเดียวเนี่ยหมื่นหนึ่งเขาใช้ภายใน6 เดือนเพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจทันท่วงที เอาเงินมาจากไหนพอเขาถามไปถามมา มีกันละกันแบบเนี้ยนะประเทศชาติมันจะทิ้งเอาความทุกอย่างเนี่ยมาให้กับนโยบายของคุณที่ยังไม่รู้เลย จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถใช้กระเป๋าตังค์ได้เลยแอปเป๋าตังค์ได้เลยแล้วเสือกจะมาใช้บล็อกเชนเพราะอะไรอยากจะสร้าง ประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ ส่วนบล็อกเชนเนี่ย มันก็จะมี2มิติมิติแรกเนี่ยมันก็จะเหมือนกับแอปเป๋าตังค์นั่นแหละ มันจะใช้ง่ายแล้วก็เร็วแล้วมันจะไม่มีคอขวดว่ามันก็สามารถที่จะถูกแฮ็กเข้าไปได้ซึ่งมันก็ต้องทำอะไรเหมือนกับเป๋าตังค์ แล้วจะมาสร้างใหม่ทำไมแต่ถ้าเกิดจะทำให้มันลึกล้ำกว่านั้นในการที่แฮ็กยากแล้วแต่ว่ามันจะเปิดเผยข้อมูลไงวันไหนแกไป ซื้ออะไรไปกินส้มตำร้านไหนอะไรยังไงคือหลายคนก็ไม่อยากให้เขารู้ซึ่งไอ้ข้อมูลที่ มันเป็นบล็อกเชนที่มันเป็นคอขวดเนี่ย มันจะดีในการต่อยอดวันข้างหน้าแต่มันไม่ใช่เวลานี้ถ้าเวลานี้ ที่จะต้องทำเนี่ยมันก็ต้องทำไอ้บล็อกเชนแบบ ที่สามารถควบคุมได้มันก็คือเหมือนกับแอปเป๋าตังค์มันก็ต้องทำแอปกระเป๋าตังค์ไปเลย แล้วมันใช้การพัฒนาบล็อกเชนนี่มันไม่ใช่แค่6 เดือนนะเว้ยที่ทำให้แบบละเอียดแบบนั้นน่ะ <laughs> แล้วทำให้มันแบบซับซ้อนเนี่ยแม่งใช้เวลาเป็นปี แล้วคน50 ล้านคนอ่ะแม่งใช้เวลาปุบปับปุบปับแล้วมึงมีเวลาจำกัดภายใน6 เดือนเกิดวันหนึ่งแม่งทุกคนทุกวันมันจะต้องมีคน50 ล้านคนใช้พร้อมๆกันแทบทุกวัน อะไรจะเกิดขึ้น ฮะ ถ้าใช้แอปเป๋าตังค์ที่มันมีอยู่แล้วรองรับได้แล้วเนี่ย มันคือการแก้วิกฤตเศรษฐกิจอย่างที่พวกคุณว่าไง เพราะฉะนั้นต้องเอาสิ่งที่มีอยู่ประหยัดต้นทุนเอาเงินใส่เข้าไปจบไม่ต้องสร้างประวัติศาสตร์พรรคเพื่อไทย รู้คิดอะไรอยู่จะให้มีประวัติศาสตร์แล้วก็มาทวงบุญคุณมันข้างหน้า30 บาทเนี่ยกูยังถูกทวงบุญคุณไม่เลิกเลย แล้วก็นโยบายต่างๆหลายๆอย่างเนี่ยก็ยังงึมงำงึมงำก็คือเหมือนกับไม่มีการวางแผนอะไรทั้งนั้น ตอนนี้นะประชาชนแม่งไม่มีทางเลือกแล้วต้องกัดฟันยอมรับไอ้รัฐบาลข้ามขั้วข้าม ขี้เลยของพวกมึงมาแล้วฮะ แล้วมึงทำอ่ะตั้งใจทำตั้งใจคิดหน่อยดิ กลืนเลือดอย่างเดียวเลยเหี้ยพวกกูเลือดไหลจนหมดตัวแล้วการไปสุวรรณภูมิการไปภูเก็ตไปสร้างความหวังให้กับการท่องเที่ยวโอเคมันดี การขยายสนามบินอะไรแบบเนี้ย ดีแต่มันไม่ใช่จะเป็นภายในวันแรกตอนนี้นะ มึงเขียนนโยบายร่วมของพรรคร่วมทั้งหมดก่อน หรือว่ามันเขียนไม่ได้ต้องตกลงคณะรัฐมนตรีอย่างเดียว นโยบายร่วมเขียนขึ้นมาก่อนแล้วก็อธิบายมาแล้วก็วางแผนมาพอถึงเวลาบริหารมันจะได้ปุ๊บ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 แค่แอปเป๋าตังเนี่ยแม่ง สู้มึงไปจ้างคอลเซ็นเตอร์แม่งทำเลยไอ้ห่าแม่งทำแอปเสร็จก่อนมึงแล้วต้องหลายเจ้าแอปไอ้คอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอกคนเงินคนชาวบ้านไปเยอะแล้วเนี่ย เอาวิกฤตต่างๆออกมาแผ่เลยของประเทศชาติเนี่ยแล้วก็เอานโยบายของแต่ละพรรคเนี่ยมากองรวมก็เหมือนที่พรรคก้าวไกลทำ MOU กับพวกแกน่ะจำได้ไหมหรือว่าตอนนั้นไม่ได้ใช้สมองจำนะมัวแต่โทรศัพท์แอบดิวพรรคอื่นๆทิ้งเอาไว้ ไม่ต้องทำแบบก้าวไกลก็ได้ทำแบบที่ มันเห็นผลไงแล้วก็ทำสักทีหาชาวไร่ชาวนาปัญหาสังคมคนสูงวัยปัญหาการท่องเที่ยว เอามาแบบเป็นระบบอะไม่ใช่ไป ภูเก็ตไปดูแค่สนามบินแบบนั้นอ่ะกลางมาหมดเลยมันต้องเป็นนโยบายภาพใหญ่ก่อนแล้วแกค่อยเจาะลงไปสนามบินนักวิชาการต่างๆเขาตั้งคำถามมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครตอบเพราะว่าแกไม่ได้เห็นความสำคัญต่อคนที่ถามมึงเห็นความสำคัญของคนที่ต่อรองของมึงมากกว่า ตอนนี้คนหลักๆในพรรคเพื่อไทยนี่ก็หลบเลี่ยงการตอบคำถามเกี่ยวกับนโยบายต่างๆอยู่สงสัย จะยังเดียวกันไม่ลงตัวไม่รู้กูจะทำยังไงดี สรุปแล้วเนี่ยพรรคหนึ่งอยากได้อุตสาหกรรมพรรคหนึ่งอยากได้คมนาคมพรรคหนึ่งอยากได้มหาดไทย ก็แค่ใช้ตัวเลขของพรรคมาแล้วก็แบ่งกันไป แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเอานโยบายมาวางไว้แล้วเราก็บริหารนโยบายให้มันสอดคล้องกันแล้วก็ค่อยเอาคนที่เหมาะสมมาเปล่าเลย แบ่งเค้กรัฐบาลเหมือนเดิม แบบเดิม แล้ว มึงจะแก้วิกฤตหาเนี่ยมึงเป็นมาอย่างเงี้ยมาเป็น9 ปีแล้ว อย่างกระทรวงพลังงานน่ะไปอยู่ในมือของรวมไทยสร้างชาติอ่ะ แล้วรวมไทยสร้างชาติอ่ะได้ทุนมาจากไหนกราฟไง แล้วเขาก็จะไป โอบอุ้มไปประคับประเคนกันแล้วนโยบายพรรคเพื่อไทยอ่ะเขาบอกว่า จะลดค่าไฟโดยลดต้นทุนแต่ไม่ลดกำไรของไอ้โรงงานผลิตแล้ว โดยเฉพาะ กราฟซึ่งเป็นบริษัทเอกชน มึง สูบเลือดสูบเนื้อประชาชนได้ตลอดไม่ลดกำไรของเขาด้วยเอาดิ แล้วแต่ละพรรคเนี่ยที่แย่งกระทรวงกันเนี่ยไม่ได้แย่งกันเพื่อบอกว่าเอ้ยเรามีนโยบายที่ของเราเนี่ยเข้ากับกระทรวงนี้เพื่อจะบริหารงานตามนโยบายที่เราแจ้งกับประชาชนไว้เปล่า มึงเอากระทรวงที่เป็นเกรด A เพื่อจะไปทำอะไรกันเพื่อจะไปใช้ในฐานหาเสียงกันวันข้างหน้าหรือว่าไปเกี่ยวกับกลุ่มธุรกิจที่มีดีลกันเอาไว้ แล้ว มันก็เป็นแค่นั้นเองจับจองกระทรวงกัน ช้อปปิ้งกันสบายใจ เฉพาะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผู้ว่าในอำเภออบตอบจ มันครอบคลุมไปเพื่ออะไร เพื่อใช้ในฐานการหาเสียงครั้งต่อไป อนุทินมานั่งยิ้มสบายใจแล้ว นี่ไง แก้ปัญหาวิกฤตประเทศชาติปัญหาเศรษฐกิจที่เฉพาะหน้าที่พูดถึงเนี่ยมึงทำอะไรเบี้ยคนชราเนี่ยหาคำตอบให้ชัดเจนหรือยังก็ไม่มีการกระจายอำนาจอะไรต่างๆเนี่ยเอาแผนการพัฒนา ไอ้กระทรวงต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกันเปล่ามึงเอาแต่ว่าใครจะเอากระทรวงไหน ไปหาผลประโยชน์ของตัวเองอันที่จริงแล้วนะหัวหน้าพรรคทุกๆพรรคเลยเนี่ยมันต้องมาประชุมกันแล้วก็หานโยบายร่วมกันก่อน แล้วก็วางแผนว่านโยบายร่วมเนี่ย เหมือนกับ MOU ที่พรรคก้าวไกลทำเนี่ย แกไม่ต้องเรียก MOU ก็ได้มึงเรียกนโยบายร่วมแถลงการหาอะไรมึงก็ได้แต่ว่ามันต้องมีไง เพื่อมันจะได้กำหนดทิศทางแนวทางให้มันสอดคล้องกันไป แต่รู้สึกว่าพรรค รัฐบาลชุดนี้คงไม่มีเขาแก้วิกฤตของเขาไม่ใช่แก้วิกฤตประชาชนเพราะไม่เอานโยบายที่สอดคล้องกับการทำงานเพื่อประชาชนมาพูดเลยมึงพูดแต่ใครจะเอากระทรวงอะไรแล้วก็ต่างคนก็ต่างบริหารซัดยัดกันใส่กระเป๋ากันตามใจท้ายเวลาแถลงนโยบายในรัฐสภาเนี่ยก็จะเป็นแถลงแบบกว้างๆยาวๆไง ประชาชนจะมีกินมีใช้อยู่ดีกินดี ใช่ไหม การเกษตรเราจะพัฒนาไปสู่ระดับโลกส่งออกอย่างดี ไม่มี อะไรที่เป็นเนื้อหาที่มันแบบเป็นชิ้นเป็นอันให้ดูแล้วก็จับต้องได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็บริหารดีอยู่ดีกินดีประชาชนอยู่ดีมีสุขแบบเนี้ยเหรอเศรษฐาตอนวันแถลงณตำแหน่งเร่งด่วนเอาจริงเอาจัง วิกฤตเนี่ยหนักหนาสาหัสนักแต่เราไม่เห็นเลยว่าแผนงานกระตือรือร้นหรือการแก้ปัญหาต่างๆนานาเพื่อจะให้รู้สึกว่าจริงจังเอาจริง มึงเอาจริงแต่คำพูดแก้วิกฤตก็เป็นแค่สร้างคำพูด ใช้คำพูดแก้วิกฤต พอถึงเวลาก็ใช้คำพูดต่อไปวิกฤตนี้ถูกบีบคั้นมันเป็นเทคนิคอย่างเงี้ยเลย4-6 กันยามีประชุมอาเซียน นายกเราก็คงไม่ไปเพราะว่ายังตั้งครม.ไม่สำเร็จแต่ก็ไม่มีแผนการอะไรทั้งนั้น จะมีการประชุมประจำปีของสมัชชาสหประชาชาติปลายเดือนหน้า ตั้งแต่ 19 กันยาถึง 26 กันยาสองงานใหญ่ประจำปีที่ ไอ้ผู้นำใหม่ของประเทศไทยเนี่ยสมควรที่จะไปปรากฏตัวยืนยันต่อชาวโลกว่า Thailand is back ประเทศไทยกลับมาสู่เวทีโลกอย่างที่คุณเศรษฐาได้พูดเอาไว้ ก็เท่ากับว่าเราจะพลาดโอกาสอันสำคัญ แต่ก็ดูเหมือนว่าคุณเศรษฐาก็คงคิดจะว่าจะไม่ไป เพราะว่ายังวุ่นวายอยู่กับการแบ่งเค้กจัดตั้งรัฐบาลอยู่ จริงๆแล้วถ้าเกิดวางแผนไว้ล่วงหน้ามันสามารถที่จะไปได้ ดังนั้นการไปปรากฏตัวของคุณเศรษฐาในเวทีโลกเนี่ย มันสำคัญยิ่งนักนะ สมควรที่จะประกาศตั้งแต่ตอนนี้เลยด้วยซ้ำว่าวันที่ 19 ถึง 26 กันยาเนี่ยจะไปร่วมเวทีของสมัชชาสหประชาชาติ เพื่อเป็นการเปิดตัวให้ชาวโลกเขาได้รับรู้ แล้วก็ได้มีการคอนเน็กกับ เวทีโลกต่างๆ ไม่ต้องไปตะเวนเดินแนะนำตัวเองให้กับ ประเทศต่างๆในโลกนี้เหมือนกับที่ผ่านๆมา มันเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็จังหวะเหมาะที่สุด แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ใส่ใจโอ้แต่วุ่นวายกับการแบ่งเค้กรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาล จริงๆแล้วนะตั้งแต่เวทีอาเซียนแล้วก็เวทีโลกเนี่ยถ้าเกิดว่าความพร้อมของคณะรัฐบาลคณะรัฐมนตรีไม่พร้อม ก็ไปอย่างไม่เป็นทางการก็ได้ อย่างน้อยๆเนี่ยเพราะว่าทุกคนทั่วโลกเขาได้ ส่งสารยินดีกับคุณเศรษฐาในวันที่แถลงเป็นนายกเรียบร้อย ตรงนั้นมันพร้อมเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องพร้อมที่จะบริหารประเทศ จริงๆแล้วคุณเศรษฐาน่ะจะใช้ความเป็นเอกชนน่ะ ที่มีความคล่องตัวเนี่ย มาใช้ในการครั้งนี้มันสมควรอย่างยิ่ง ไม่ใช่แบบไปนิ่งๆรอภูมิธรรมสั่งหรืออะไรแบบนั้นมันไม่ใช่ มันต้องจัดการเลยเรื่องนี้มันเร่งด่วนมาก การเปิดตัว ต่อนายกต่อเวทีโลก มาถึงบทสรุปแล้วเนี่ยที่ทั้งคุณทักษิณ คุณอุ๊งอิ๊ง ตอบคำถามแบบใช้อารมณ์ ที่แบบว่าต้องตอบคำถามกับคนที่มันไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ย ต้องตอบกระแทกกลับไป ให้รู้สึกว่าเราเหนือกว่า เราเป็นผู้ปกครอง เขาเป็นผู้ใต้ปกครองคำถามคำตอบแบบนี้สมควรที่จะเลิกได้แล้ว แต่ถ้าเลิกไม่ได้ประชาชนก็จะให้บทเรียนกับพวกคุณเอง แล้วคลิปนี้ก็จบลงขอบคุณครับ